เช้านี้มิมิเกือบไม่ยอมไปโรงเรียนเพราะป๊าป๊าซื้อของเล่นให้ใหม่ ดูสิมาม่าเดินลงมาจากข้างบนเจ้าเด็กกับป๊าป๊าเล่นตู้คีบตุ๊กตากันสนุกเลย อุตส่าห์ตื่นเช้าแต่กว่าจะออกจากบ้านได้ก็ต่อรองกันอยู่นานนะคะ แล้วดูสิหาวฟอดเลยสงสัยจะง่วง กินนมเติมพลังวาร์ปมาที่โรงเรียนน้องมิมิดันทำเสื้อเลอะนมซะงั้นน่ะ ช่วยไม่ได้นะมิมิงั้นก็ไปอาบน้ำที่โรงเรียนแล้วก็เปลี่ยนเป็นชุดเจ้าแบร์แทนละกัน วันนี้รีบส่งมิมิค่ะเพราะว่ามาม่ามีคิวเสริมสวยคิดถึงชีวิตที่มีขนตาฟูๆจัง ต่อขนตาเสร็จรีบไปกินข้าวรีบไปช้อปปิ้งกับแม่บ้านท่านหนึ่ง ดูสิแป๊บเดียวก็หมดวันแล้วทำไมเวลาผ่านไปไวจัง มารับเจ้าเด็กมิมิทำไมกระโปรงหนูสั้นอย่างกับเสื้ออย่างนั้นล่ะ รีบรับรีบไปที่อื่นต่อว่าแต่วันนี้เด็กๆเขาจะไปที่ไหนกันนะกินนมเติมพลังแล้วก็มาต่อกันที่เรียนว่ายน้ำค่ะ เปลี่ยนชุดว่ายน้ำแล้วก็ไปว่ายกันคนละเลนถามว่ากิจกรรมแน่นขนาดนี้เด็กๆหมดแรงกันไหมบอกเลยว่าไม่หมดค่ะ ยังคงคึกต่อกว่าจะกลับบ้านได้ป๊าป๊ามามาพูดกันจนเสียงแหบมิมิมีข่าวดีมาบอกพี่ๆอย่าลืมไปดูบ้านแดง Rungpfamily นะคะ อี พี ใหม่ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์สนุกมากๆเลย และนี่ค่ะกลับมาบ้านขอป๊าป๊าเล่นตู้คีบเป็นอย่างแรกเลยคงจะชอบมากๆสินะมิมิ